สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่คนรัก F1 ทุกคนนะฮะกลับมาพบเจอกันกับผมและเช่นเคยครับวันนี้ก็จะมาทักทายทุกคนในความมืดนิดนึงนะครับคงไม่น่ากลัวเกินไปเนาะแล้วก็จะมีเสียงจิ้งหรีดเสียงเขียดเสียงสัตว์เล็กสัตว์น้อยร้องนะครับระงมแล้วก็จะมีควันล็อกๆขึ้นมาไม่ใช่อะไรนะครับนี่คือยากันยุงนะฮะวันนี้ไม่ได้ทาซอฟเฟลมานะครับก็เลยต้องพึ่งควันสักหน่อยแล้วก็ลำธารเล็กๆอยู่ตรงหน้าผมไม่ไกลเท่าไหร่นะครับเสียงน้ำไหลจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กโอ้บรรยากาศ <laughs> เหมือนกับมาแคมปิ้งเหมือนกับมากางเต็นท์เหมือนกับมาออกทริปยังไงไม่รู้เนาะโอเคครับวันนี้ตั้งใจไว้ความตั้งใจแรกนะตั้งใจอยากจะมาทำคลิปแนะนำการดู MotoGP การดู2ล้อพวก World Superbike ด้วยเนี่ยนะเพราะอยากจะป้ายยาให้กับเพื่อนๆผมเข้าใจครับว่าส่วนหนึ่งประมาณสัก 60% เนี่ยก็ตามผมมาจากช่อง MotoGP แต่น่าจะมีเพื่อนๆบางกลุ่มที่เพิ่งมารู้จักกันในที่นี่เนี่ยนะครับแล้วก็ ปกติก็ดูเฉพาะ4ล้อเฉพาะ F1 เฉพาะรายการอื่นๆยังไม่เปิดใจดู2ล้อเนี่ยนะ ผมก็เลยอยากจะใช้ช่วงเวลาตรงนี้ที่ Formula 1เขาพัก นะครับพักครึ่งฤดูกาลไปก็จะกลับมาอีกทีร่วมๆเดือนเลยนะประมาณ3สัปดาห์ข้างหน้าเนี่ยก็กลัวเพื่อนๆจะเหงาจะหงอยนะครับคนไหนที่ยังมันดูยังไงนะครับอยากจะมาแนะนำคร่าวๆให้ดูเรื่องของ MotoGP ซึ่ง MotoGP จะกลับมาก็พักหยุดไปเหมือนกันนะครับพักครึ่งฤดูกาลไปเหมือนกันกำลังจะกลับมาในอีก 2-3 วันข้างหน้าเนี่ยนะครับเอาเป็นว่านะครับยกยอดเป็นพรุ่งนี้ดีกว่าเพราะว่าวันนี้เนี่ยผมเปลี่ยนใจกระทันหันนะครับคืออยากจะเล่าเรื่องราวของ Williams ของอเล็กซานเดอร์อัลบอนเนี่ยให้ฟังกันซะก่อนนะครับดังนั้นพรุ่งนี้วันพฤหัสยังคงทันอยู่นะครับสำหรับข้อแนะนำเบื้องต้นสำหรับการดู MotoGP พรุ่งนี้ค่อยว่ากันนะครับ วันนี้นะครับเรื่องราวที่ <coughs> เป็นผลงานที่น่าผิดหวังของ Williams ของอัลบอนทำไมต้องน่าผิดหวังก็เพราะหวังไว้เยอะไงผมก็ยอมรับว่าหวังครับเพื่อนๆบางท่านคงไม่ต่างกันหรอกใช่ไหมล่ะ เราดู character ของสนามที่สปาทางตรงที่ยาวนะครับเราคิดว่าก็คงจะน่าจะมีการต่อสู้เพื่อแต้มได้นะครับซึ่ง1แต้มเท่านั้นแหละที่ผมหวังเนี่ย จนแล้วจนรอดนะครับในวันอาทิตย์ก็ทุกสิ่งอย่างกลับกลายเป็นจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับ เหมือนประมาณว่าเราเนี่ยได้ลุ้นจนใจเต้นแรงในช่วงแรก แต่หลังจากผ่านไปยังไม่นานเท่าไหร่นะครับก็เรียกว่ากลับเข้าสู่อันดับที่กริดสตาร์ทเดิม สุดท้ายก็จบการแข่งขันแค่อันดับที่14ก็ไม่มีแต้มไปนั่นก็คือความจริงที่เกิดขึ้นครับวันนี้ปากคำของอัลบอนนะครับน้องเล็กว่าอย่างไรบ้างเขาเจอปัญหาอยู่หลักๆอยู่2อย่างครับเพื่อนๆครับก็คือปัญหาแรกเรื่องของยางยางมันร้อนไวมากร้อนเร็วมากก็ไม่แปลกมันก็แหงแล้วใช่ไหมครับถึงได้เปลี่ยนยางเข้าพิษบ่อยขนาดนั้น แล้วก็ ปัญหาที่2ก็คือ downforce ไม่มีฮะ โอ้นะครับลำพังเนี่ย ลำพัง ยางมันก็ร้อนไวมันก็ drop ไวแล้วเนี่ยการยึดเกาะ grip ยางยังจะหายไปอีก มีข้อดีอยู่เรื่องเดียวนะครับมีข้อดีอยู่2เรื่องนะครับในที่นี่ Albon บอกว่า ทางตรงที่นี่ทำได้ดีฮะ แน่นอนครับว่า Williams เนี่ยรถแข่งของพวกเขาเนี่ยจะ match กับทางตรง ทางตรงทำได้ดี ทำได้จนน่าพอใจละแต่ถ้าเอามาบวกลบคูณหารกับ ความเสียหายของยางที่มัน drop ไวเกินไปเนี่ย ไม่คุ้มครับมันไม่สมดุลกัน ก็เลยทำให้ผลงานออกมาในแบบนี้ ก็ <coughs> นักแข่งเองรวมทั้งทีมงานก็ยอมรับครับว่าคาดหวังไว้สูงนะครับว่าจะผลงานมันจะซ้ำรอยในสนามที่เคยได้แต้มในที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นอย่างเนี้ยอย่าง2สนามล่าสุดนะครับที่แคนาดาอย่างนี้นะครับที่ <coughs> ซิลเวอร์สโตนอย่างเงี้ย หวังไว้แบบนั้นจริงๆแต่ มันก็เป็นไปไม่ได้ Albon บอกว่าในโค้งที่10 11 12เนี่ยเขาเจอปัญหาเยอะนะครับ sector ที่มีปัญหาของเขาคือ sector 2ฮะ sector 2นี่เขาบอกโอ้โหแบบว่าหนักหนาสาหัสมาก คือถ้าออกจากช่วงนั้นมาได้คือช่วงนั้นเนี่ยมันยางมันจะร้อนจัดมากๆไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ คือ ถ้าจะให้วิ่งให้ถนอมยางเนี่ยโอเคนะครับนั่นก็คืออาจจะเป็นจุดเด่นหนึ่งนะฮะที่ Albon มีเนี่ย แต่ยางมัน drop ไวขนาดนั้นมันร้อนเร็วขนาดนี้คือ ป้องกันมันก็ยิ่งเสียเปรียบเข้าไปใหญ่นะครับมันก็เลยไม่แปลกเลยนะที่เราจะได้เห็น มาไวไปไวไง พอขึ้นมาตอนแรกเนี่ยยางมันยังไม่ได้ร้อนไงครับ ก็คือใช้ทักษะใช้ความสามารถในส่วนหนึ่งเนี่ยโอ้โหแบบว่าทอนอันดับขึ้นมาได้ตั้งหลายอันดับเกือบเท่าตัวเลยใช่ไหมฮะใช้เวลาแค่ไม่กี่รอบเนี่ย แต่พอยางมันเริ่มที่จะร้อนเนี่ย ถ้าพูดถึงยางเริ่มที่จะร้อนเนี่ย บางท่านอาจจะบอกว่า หมายถึงว่ากำลังเข้าที่รถกำลังจะได้ความเร็วอาจจะเป็นทีมอื่นแต่ Williams ที่นี่นะครับยางร้อนนี่ก็คือไปเลยนะฮะไม่ <laughs> มีการยึดเกาะไม่มีความเหนียวอะไรเหมือนกับทีมอื่นเขา แต่นะครับ Albon ก็ที่บอกว่ามีจุดดีอยู่2อย่างนี้ก็คือจุดแรกคือทางตรง ที่บอกว่าบวกลบคูณหารแล้วมันไม่ match กับ ความเสียเปรียบที่มาจากเรื่องของอุณหภูมิยางก็คือ ช่วงกลางการแข่งขันนะครับรอบที่ประมาณสัก20หน่อยๆอย่างเงี้ยทุกท่านครับมันมีฝนมันมีอะไรมา ในตอนนั้นเนี่ยกลับเข้ามาได้ในตอนนั้นเริ่มที่จะมาดีขึ้นก็คืออุณหภูมิยางมันเย็นลงเนี่ย พออุณหภูมิยางมันเย็นจากฝนจากอะไรลงมาซึ่งมันก็ไม่ได้หนักอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับแต่มันก็เพียงพอนะครับที่จะทำให้อุณหภูมิยางมันลดลงทีนี้พออุณหภูมิพอยางเขาเย็นขึ้นเนี่ยเขาทำได้ดีขึ้นครับ การยึดเกาะมันก็กลับมา downforce อะไรต่างๆมันก็โอเคเริ่มที่จะเรียกว่าเข้าที่เข้าทางกว่าตอนที่มันแห้ง โอ้นะครับมันก็น่าเห็นใจเหมือนกันนะ คือเราอาจจะแยกเป็น2ประเด็นแล้วกันการเห็นใจนะครับหรือถ้าใครอยากจะไปด่าทีมหรือจะด่านักแข่งอันนั้นก็คงสุดแล้วแต่นะครับความคิดของแต่ละท่านจะว่ากันไปแต่ถ้าถามผมในตอนนี้ก็คือ มันก็ต้องเข้าใจ ในปัญหาที่เกิดขึ้นที่ผมสื่อให้ทุกท่านได้ฟังเนี่ยใช่ไหมว่าโอเคแหละมันเจอเป็นแบบนี้มันก็จำเป็นที่จะต้องเข้าพิษจำเป็นที่จะต้องทำอะไรก็ได้ที่มันอาจจะไม่เป็นไปตามแผนตามอะไรที่วางไว้เพราะว่า ทีมก็ไม่คิดนะฮะว่าพอสนามมันแห้งในแบบนี้ซึ่งส่วนใหญ่มันแห้งไงพอมันแห้งในแบบนี้แล้ว มันจะร้อนไวขนาดนี้ยางนะฮะ มันก็มีเหตุผลนะครับในการที่แบบว่าเข้าพิษไปแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยอะไรอย่างนั้นไง ก็เพราะว่ายางมันตรงนี้แล้วก็ที่บอกว่า ขึ้นมาเร็วเนี่ยเพราะว่าตอนนั้นคือยางยังเย็นอยู่ไงช่วงแรกๆเนี่ย ก็ได้ขึ้นมาได้อาจจะขึ้นมาด้วยความสามารถของเขาเองแล้วก็ด้วยทางตรงที่ Albon มองนะครับว่าที่นี่โอเคเลยล่ะ แต่พอยางมันร้อนปุ๊บในขณะที่ยางคนอื่นร้อนแล้วยิ่งเหนียวนะของ Williams เนี่ยยิ่งร้อนยิ่งลื่นไง เขาบอกโคตรลื่นเลยฮะโดยเฉพาะ sector 2เนี่ยเหมือนโอ้โหนะ ลื่นสุดๆกันเลยทีเดียวแต่ทีนี้นะครับ Albon ก็สื่อไปถึงทีมนะครับว่าเนี่ยสามารถที่จะเอาโมเดลตรงนี้ไปคิดต่อได้นะครับที่มอนซาในอิตาลีสนามต่อไปในช่วงปลายเดือนนี้นะครับว่า โอเคมันก็เป็นสนามแห่งความเร็วที่นั่นแน่นอนนะครับก็คงจะเหมือนกับที่นี่เช่นเคยก็หมายความว่าหวังนะครับว่าจะมีแต้มไง พอหวังว่าจะมีแต้มแล้วที่ถ้าฝนมันมานะครับหรือว่าฝนอาจจะไม่ได้ว่ามาในตอนนั้นหรือว่าทั้งมาทั้งไม่มากึ่งเปียกกึ่งแห้งอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอาจจะเจออุณหภูมินะครับเจออุณหภูมิที่มันมีส่วนนะครับทำให้ยางเนี่ยมัน degrade เร็วในแบบนี้เนี่ย บางที ต้องแก้ไขแล้วนะครับไอ้เรื่องของตรงนี้สำคัญ แล้วก็เรื่องของ downforce เรื่องของอะไรเนี่ยต้องแก้ไขเอาที่นี่เนี่ยไปเป็นโมเดลในการที่จะอ้างอิงในว่าที่มอนซ่าเนี่ยมันมีโอกาสลุ้นคะแนนอยู่ นะครับค่อนข้างสูงเลยล่ะนักแข่งเขาก็มั่นใจแม้กระทั่งทีมหรือแม้กระทั่งที่นี่นะครับทีมก็ยังมั่นใจนักแข่งยังมั่นใจเลยครับว่าจะทำได้ซึ่งมันก็ชวนให้คิด แบบนั้นจริงๆในช่วงแรกนะครับประมาณ 4-5 รอบแรกๆเนี่ยมันก็ชวนคิดแบบนั้นจริงๆก่อนที่จะค่อยๆ drop ลงพอเข้า pit แล้วก็ยิ่ง เหมือนเข้า pit ไปรอบนึงเหมือนเตลิดไปไกลเลยมันกู่ไม่กลับเลยครับ เพราะว่าอาการมันมีไง นะเพื่อนๆเลยครับมองว่าอย่างไรกันบ้างครับที่ มอนซ่าเนี่ยซึ่งเป็นสนามแห่งความเร็ว สนามที่ใช้ความเร็วสูงจริงๆแล้ว Williams ในทางตรงในทุกที่แหละครับที่เป็นทางตรงยาวๆแม้กระทั่งที่สปาเนี่ยก็ทำได้ดีนะฮะเพียงแต่ว่าเจอปัญหาที่คาดไม่ถึงก็คือเรื่องอุณหภูมิยางที่ ไวเหลือเกินเนี่ยเท่านั้นเองนั่นก็คงจะมีโอกาสมีลุ้นอยู่คิดว่าที่มอนซ่าจะเจอปัญหาเดิมไหมฮะ หรือว่าถ้าไม่เจอก็ดีไปแต่ถ้าเจอคิดว่าระยะเวลาเนี่ยตีไปร่วมๆเดือนเนี่ยนะครับทีมจะ หาสาเหตุนะครับในการที่จะแก้ไขเนี่ยในการที่จะป้องกันปัญหาตรงนี้เนี่ยจะได้ไหม อาการยางร้อนไวเนี่ยมันจะใช้ตำราเล่มไหนมาเพื่อที่จะพลิกให้ดูว่า จะต้องขับยังไงให้ยางไม่ร้อนเร็วเนี่ยมันก็พูดยากนะทุกคน ก็คือมันมี2เคสนะเพื่อนๆครับก็คือยางร้อนไวกับยางสึกหรอไปไวเนี่ย โอเคนะครับมันมีความใกล้เคียงกันอยู่แต่ถ้าให้เจาะลึกไปจริงๆเนี่ยมันก็เป็นปัญหาคนละอย่างกันนะฮะมันเป็นเรื่องของยางแหละแต่รูปแบบลักษณะเนี่ยผมว่ามันคนละโมเมนต์กันนะ คือถ้าบอกว่าให้สนามนี้กินยางว่ะ ถ้าใครที่มีความสามารถในการขับแบบ บริหารจัดการยางได้ดีเนี่ยน่าจะประสบความสำเร็จได้นะโอเคเราอาจจะมองนึกไปถึง1 2 3 4 choice นั้นน่าจะมี Albon เนี่ยโผล่มาในหัวอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าเฮ้ย Albon ก็เป็นจุดเด่นนะในการที่จะเนื้อยางดีๆเนี่ย นั้นยังอยู่ในเขาเรียกว่าศักยภาพของ นักแข่งนี่เข้าไปมีส่วนในการที่จะทำให้มัน กินยางมากกินยางน้อย แต่ไอ้เรื่องยางร้อนนี่นะครับมันอยู่นอกเหนือที่นักแข่งจะไปควบคุม Albon ก็บอกว่านี่ผมทำอะไรไม่ได้แล้วก็มันลื่นยังไงพอร้อนแล้วมันก็ลื่นไงนั่นก็เพราะว่าเป็นในเรื่องของ อาจจะเป็น setting ยางหรืออาจจะเป็นการดีไซน์พื้นรถอาจจะเป็นอะไรยังไง โอ้หลายสิ่งหลายอย่างนะครับผมคงอธิบายแบบเจาะลึกเกินไปกว่านี้ไม่ได้แต่เพื่อนๆสามารถเพิ่มสามารถเสริมกันได้เนี่ยอันนั้นผมมองว่ามันเหนือความ สามารถที่นักแข่งจะไปแบบว่าเฮ้ยยางร้อนทำยังไงขับยังไงให้ยางเย็นก็คือทำได้อย่างเดียวก็คือขับให้มันช้าลงหรือเปล่า ช้าลงมันก็ร้อนเหมือนเดิมเมื่อตราบใดที่ต้องวิ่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 งต่อเนื่องกันไปอยู่อย่างนั้นดังนั้นก็เห็นใจนะครับกับสิ่งที่ Williams สิ่งที่ Albon เจอนะทุกคนโอเคครับวันนี้ลากันไปก่อนนะฮะเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับอย่าลืมนะครับใครอยากจะดู MotoGP พรุ่งนี้ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ basic เลยนะครับแบบง่ายๆเพราะวันศุกร์นี้เนี่ยมะรืนนี้เกมการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นเนี่ยจะได้ดูพร้อมๆกันเลยคืนนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ